ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็เอาพระ ที่หายากนะครับผม สมเด็จจิตรลดานะครับผม องค์นี้ก็เป็นปี 2510 นะครับผม ข้างหลังก็ ปิดทองนะครับผม เป็นพระที่สร้างโดยพระหัตถ์ของ สมเด็จภูมิพลอดุลยเดชนะครับร.9นะครับ องค์นี้ก็จะแก่ มวลสารนะครับผมมีเม็ดเหลืองเม็ดแดงเม็ดส้มเม็ดฟ้านะครับผม มวลสารที่ทั่วประเทศไทยนะครับผม ที่ ท่านรวบรวมมวลสารนะ ให้กับเอามาแล้วก็เอามารวม สร้างโดย องค์ร.9นะครับผม ตอนนี้ก็ เป็นพระที่ หา ดูยากนะครับผมน้อยคนที่จะมีครอบครองนะครับส่วนมากก็ จะดูกันไม่ค่อยเป็นกันเท่าไหร่นะครับผม ก็อันดับแรกก็ เดี๋ยวจะส่องให้ชมดูมวลสารนะครับผมดูความคลาสสิก องค์พระองค์นี้ก็สร้างด้วยเลซิ่งนะครับผม เลซิ่ง เดี๋ยวผมส่องมวลสารให้ดูนะครับผมว่าความ ว่าธรรมชาติเป็นยังไงครับ เนี่ยฮะ ครับมวลสารเม็ดเหลืองเม็ดส้มเม็ดแดงเม็ดฟ้านะครับผมเนี่ย องค์นี้ก็จะแกะมวลสารนะครับผม ดูทิมทรงก็จะมีความคมชัดลึกนะครับผม ความคมชัดลึก องค์นี้ที่เห็นที่เป็นน้ำมันเยิ้มๆนี่ครับผมก็ได้ทาน้ำมันมะพร้าวนะครับผม เพื่อให้ดูจะได้ดูเม็ดมวลสารที่เกาะอยู่ในองค์พระนะครับผม ว่า มีความชัดเจนนะครับดูครับผมมวลสารครับ เลซิ่งนะครับผม ข้างหลังครับเป็นปิดทองร่องชาตินะครับปิดทองนะครับผม ครับ นะครับผมส่วนมากก็ พระเก๊เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับผมก็ ให้ศึกษา ก่อนนะครับผมอย่างน้อยก็ พอ มีความรู้ ฮะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเช่าหานะครับผมก็พระเก๊เยอะนะครับผม ก็ฝากให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ฮะองค์นี้ก็ดูง่ายนะครับผม ดูง่ายๆนะครับ สมเด็จจิตรลดานะครับผมองค์นี้ก็คงจะเป็นปี 2510 หรือว่า 2511 หรือ 2512 นะครับผม ก็ถ้าเป็นยุคต้นๆก็จะบางหน่อยนะครับผมมวลสารจะเยอะฮะ แม่ทิมก็จะไม่ค่อยคมขนาดนี้นะครับผมก็ ปี 08 นะครับผม ก็ท่านก็สร้างทุกปีนะครับผมปี 08 02 03 นี่ท่านหยุดสร้างปีไหนก็ไม่รู้นะครับผม แต่ปีแรกๆท่านก็สร้างปี 2000 ปี 08 นะครับ 2508 นะครับผม ก็ไล่มาปี 1213 นะครับผม 09 10 นะครับนี่ครับผม ดูแรกๆก็เราก็จะดูพระไม่กระด้างนะครับผมดูองค์พระจะมีเป็นฝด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 นะครับผม แล้วก็ดูมวลสุงมวลสารครับมันดูแล้วฮะมันจะไม่กระด้างตานะครับผม ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยจะหยาบหยาบกระด้างกระด้างนะครับผม ก็ดูเราไม่นวลตานะครับผมดูฮะสังเกตดูครับมวลสารอยู่ข้างในเพียบเลยนะครับผม ครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะเอา ตำหนิ อะไรมาสอนพวกเรานะครับผม ก็เอาแบบมวลสารเนื้อหาธรรมชาตินะครับผม เลซิ่งฮะ ก็จำสีจำเสียงจำกลิ่นนะจำมวลสูงมวลสาร ก็ดูเอานะครับผม ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับผมไม่สามารถที่จะ เอา ตำหนิจุดใดจุดหนึ่งมาชี้ องค์พระให้เก๊นะครับผม ไม่มีตัวนั้นเก๊ไม่มีตัวนี้เก๊ครับผม ก็ไม่สามารถที่จะเอามาพูดได้นะครับผมเพราะว่า มันเป็นการตัวทำลายพระองค์ท่านนะครับผม คือบางสิ่งบางอย่างครับแม่ทิมนะครับผมการกดไปเรื่อยๆท่านก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับผม ตั้งแต่ปี 08 นะฮะ ก่อนปี 08 ก่อนทำแม่ทิมก็กดไปเรื่อยๆนะครับผมกดไปเรื่อยจนกว่าท่านจะมีความพอประทัยนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับ ความเนียนตัวเนียนตาครับนี่คือเม็ดผดๆนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม เม็ดผดๆครับดูความสวยงามดูองค์ฮะดูครับดูขอบข้างนะครับผม ดูขอบข้างให้เป็นธรรมชาตินะครับผม ดูเป็นธรรมชาติสวยงามนะครับผมดูข้างหลังนะครับผม จำไว้นะครับผมพระที่สร้างโดยพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับผม ร.9 นะครับ ท่านจะมีความละเอียดปราณีตมากๆนะครับผม วันนี้ก็ได้เอา ความสวยงามความคลาสสิกของ สมเด็จจิตรลดานะครับผม มวลสารสิ่งต่างๆดูเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อเอามาแบ่งปันความรู้กันนะครับผม ผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขออภัยผู้รู้ด้วยนะครับผม ฮะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ